สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นได้มาเฮ็ดอันห้องครัวให้ข้อยแล้ว เนี่ย นี่ล่ะสิเป็นประมาณนี้ แล้วก็นี่ก็เป็นพวกไอ้สโตฟข่อย เป็นอีหยังทุกอย่างนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เนี่ยเพิ่นกำลังเริ่มเฮ็ดนะ ข่อยกับพ่อใหญ่ก็เลยได้ฟ้าวไปซื้อของมาใส่ ฟ้าว อันนี้ก็สิเป็นอันตู้เนาะจ้ะ ถ้าแล้วอีกเทื่อนึงก็สิเว้าให้ฟังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็แถวๆ นี้ นี่ก็สินี่ใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดใหม่ เพิ่นบิวใหม่ แล้วมื้อนี้ก็สิเอาลงเบิดเลย มื้อนี้ของพวกนี้ก็สิได้เอาลงเบิด แล้วนี่ก็สิเป็นประตูสี่ประตูพี่น้อง เปิดออกมาสี่ประตู นี่ ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตู้เย็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ตู้เย็น แล้วก็เป็นพวกไอ้นี่ละ อันห้องครัวข่อยพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ มีหยังก็สิถ่ายเบิ่งเบิดนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าข่อยอัน